สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ตีตระกูลมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาดคู่ที่ 2 ของรายการศึกเพชรยินดี ประจำวันพฤหัสบดีที่ 15 กันยายน 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนิน เป็นการชกกันระหว่างเพชรชลธารอ.อูดอุดรครับ 123 ปอนด์กางเกงสีแดงครับ ส่วนคู่ชกของเขาครับพยัคฆ์เสือพยัคฆ์สจโอเล่ยโสธรครับ 123 ปอนด์เท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงิน น่าสนใจครับบนเวทียกที่ 2ไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับ ต้องบอกว่าฟอร์มหลังของมุมแดงนี่สดสวยงดงามจริงๆครับน็อกยก 3 เพชรบุญมาอัตชัยมวยไทยยิมที่ราชดำเนิน หลังจากนั้นครับก็โชว์ฟอร์มสวยอีกครั้งครับเอาชนะเพชรอรุณพักยก 789 ไทเกอร์ที่เวทีมวยรังสิต ขณะที่เสือพยัคฆ์สจโอเล่ยโสธรครับ ฟอร์มหลังชนะ 1 แพ้ 1 ครับ มีแพ้กับ ยอดเพชรงามรถสวยจ่าเจตสายผิวที่เวทีมวยกองทัพอากาศสนามกีฬาจุปาเตมี ล่าสุดก็กลับมาโชว์ฟอร์มสวยอีกครั้งครับเฉือนชนะ ยอดสไปเดอร์แมนรถสวยจ่าเจตสายผิวครับหรือว่าปรเมศสจิตพัฒนาครับไฟที่แล้วนี่เชื่อว่าหลายคนยังคงจำติดตาครับกับไฟล่าสุดของเสือพยัคฆ์ นี่คือผลงานในอดีตที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับความได้เปรียบของชกอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบ3-2 บนเวทียกที่ 2 ครับ รูปร่างสูงๆยาวๆด้วยกันครับ ดูครับว่าเข่าของใครจะแหลมกว่ากันครับขยับเดินเปิดเกมเข้าหาครับเสือพยัคฆ์ นี่ดักแทงซ้ายสวยครับจังหวะนี้ ขยับจะเตะขาก็โดนทีเบรกไว้ครับ ซ้ายหน้าอีกทีครับเสือพยัคฆ์ ขณะที่เพชรชลธารดูใจเย็นครับไม่รีบไม่ร้อนครับ เตะขา อัดไว้เรื่อยครับแข้งซ้ายคนละทียังไม่ชัดเจนครับ พยายามจะวางแข้งขวาแต่ว่าจังหวะมันยังขาดขาดเกินเกินครับทั้งคู่ ยกที่ 2 เท่านั้นครับขยับเดินเบียดเข้าไปครับโยกหาจังหวะขยับต่อยหมัดขวาก็ยังไม่ถึงกับหมัดของทางด้านเพชรชลธาร แข้งซ้ายหน้าเบิกนำทางเข้ามาครับ เสือพยัคฆ์ แข้งขวาเติมเข้าไปอีกทีครับพอได้ครับจังหวะนี้ครับ แข้งขวาของเสือพยัคฆ์ทีเดียวนี่ฮือฮานะครับบนล็อกหมดยกที่ 2ครับพักให้น้ำก่อนครับ ตามมาต่อเกมบดียกที่ 3ครับคู่ที่ 2 ของรายการ ขยับเดินเปิดเกมเข้าหาครับ เพชรชลธารเป้าหมายคือจับในตีครับแต่ว่าจะตีได้หรือไม่ครับ เสือพยัคฆ์เป็นผู้ให้คำตอบนี่ครับจังหวะนี้ขวางหน้าแล้วเด้งเข่าขวาอัดเข้าไป เพชรชลธารเดินต่อครับเตะขาเจาะยางถีบซ้ายเบรกไว้ครับเสือพยัคฆ์ นี่ดักแทงซ้ายแลกกับหมัดขวาคนละทีแข้งซ้ายเพชรชลธารไม่ถึง นี่พยายามจะเดินเบียดจับในเข้าไปครับแต่ว่าเสือพยัคฆ์ยังตั้งรับเหนียวแน่นครับมีเข่าขวาคอยดักคอยสวนครับ เลื้อยลงมายัดเข่าซ้ายพอได้ครับเพชรชลธารพยายามจะขึ้นคอ เล่นเกมในวัดพละกำลังแล้วนะครับ เบียดต่อเนื่องครับเพชรชลธาร ดักแทงซ้ายแต่ว่า ไม่สนใจครับเป้าหมายของเพชรชลธารคือจับในตีเนี่ยอย่างที่เห็นครับเสียบขวาเติมเข้าไป เสียบเข่าขวาครับจับในได้พยายามจะขวางหน้าแทงเข่าซ้ายสวนครับเสือพยัคฆ์ เหนียบปลายหน้าขวางหน้าไว้เสียบซ้ายขึ้นมา ต่อยหมัดขวาเติมเข้าไปครับยัดเข่าขวาอีกทีเสียบเข่าซ้ายครับ พยายามจะเล่นกันที่วงในครับเพชรชลธาร สไตล์ที่ตัวเองถนัดครับเกี่ยวได้แล้วก็ยัดเข่าซ้ายเติมเข้าไปจังหวะนี้ทำได้ดีครับ เสือพยัคฆ์ตั้งรับจังหวะ2ครับเพชรชลธารเดินต่อยหมัด 1-2 เกี่ยวได้จิ้มหมัดขวายังไม่โดนโดนไม่จังครับเตะตัดล่างแม่จังหวะนี้ครับ ค่อยๆล้มลงไปครับเตะตัดล่างของเพชรชลธาร จับในได้นี่มาเป็นชุดแล้วครับโอ้โห เนี่ยพยายามจะเดิน จับในตีรอดไม่รอดเสือพยัคฆ์ เวลาอีก50กว่าวิครับ ตีได้ไหมครับ ไล่แขนกดแขนโอ้โห โอ้ไม่ไหวครับสุดท้ายแล้วครับ โอ้โห
ผลการแข่งขันเพชรชลธาร อ.อู๊ดอุดร นักมวยฝ่ายแดงเป็น
การ อูอุดรครับเป็นฝ่ายเอาชนะไปในยกที่ นี่ครับ